สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ โอ้วันนี้หนาวมากหนาวมาก ขนาดสวายยังหนาวอยู่เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ จะพา FC ไปเยี่ยมยายอุ่นเนาะเอาสิ่งนี้ไปให้แกด้วยนะเผื่อแกอยากจะทานเนาะนี่นะคะทุกคนโอ้โหดูหมูอ้วนอ้วนเลยทำอะไร
หนาว
<laughs> หนาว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 นี่นะคะ ก็จะแบ่งนะคะ ข้าวหัวงอกนะคะข้าวต้มดำของเรานะแล้วก็ใส่มะพร้าวนะไปให้ยายอุ่นแม่จะไปบ้านยายอุ่นไปไหม
ไปจะไปถึง
ฮะสกูตเตอร์น่ะน่าจะหมดไฟแล้วนะแต่แม่ว่าแม่จะเดินไปแล้วแม่หนาว
ไปแต่เช้าแล้วมันหนาวแล้วมันไปสาย
<laughs> นี่นะเสียงคิกคิกคักคักโอ้โหฟักทองไม่เบ้นอ่ะเสียงจวักจวักใครมากัน
กินข้าวแล้วพี่
อ้าวเส้นแซบอ้าวตั้งโอมาบ่ค่ะ โอ้ค่ะ
ไปทางเลย
พอข้าวบานมันก็ย่ายที่ย่ายขึ้นเยอะ กินได้ไหมเนี่ย
ฮะ
กินไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
ข้าวหวานยายกินข้าวสิ
บ่
ได้
ไม่เผื่อแกอยากทาน
ได้แต่พอของหวานเฉยๆแล้วไม่ได้กิน
ข้าวหวานเฮ้ยมันเลยเป็นเพลอ
เพราะเรายำได้อยู่บนทางนี้ละ
โซนันละ
เออ
อ่ะถ้าแกกินไม่ได้ก็กินเลย โอ้มาฮอดแต่มาเลยเมื่อวานนี้บ่
มาวันศุกร์
มาวันศุกร์
เย็นวันศุกร์
มาหาด 3 ทุ่ม เออ2 ทุ่ม 50เลย
โอ้โห
แม่พีเอาข้าวหวานมาให้ยาย
เออ ข้าวหวานเผื่อแกแบบคิดอยากจะกินนะคิดอะไรก็ไม่อร่อย
เพิ่งกินข้าวไปแล้วก็กินยาแล้วก็หลับ
อันนี้ก็จะเป็น
อ๋อนอนบ่
เนี่ย ก็เดี๋ยว
ลูกหลานแล้วกินแทนยาย
กินแล้วได้กินเลย
เอาไว้ให้
เพราะว่ามันกินไม่หมด
ยายกินเยอะดอกแค่สองสามข้ามมา
แมน
ที่เหลือลูกหลานกินนะคะ
กินเลยค่ะ โอ้เป็นสาวแล้วน้องตักโอนะป้าน้องก็ใหญ่แล้ว
โอ้โหเป็นสาวแล้ว
อีผู้นึงเลยสะ
ดูโทรศัพท์ในบ้าน
โอ้โหผู้ชายเนาะผู้นั้นน่ะเนาะ
จ้า
โอ้ยอีกหน่อยก็จะได้ค่าดองแล้วตองเอ้ยเพิ่นน่ะโตเป็นสาวแล้ว
ตั้งนั่งดีๆนั่งพับเพียบดีๆ
<laughs>
เดี๋ยวก็ตีตะหมาดเนี่ย
อย่างน้อยก็เส้นอยากกลับแล้ว
เอาแล้วแหละเนาะหนังแล้วแหละรู้เอ้ยหนาวเอ็นเลิกอะ
ตั้งนั่นแหละ แม่นเย็นมาก
สวยแห้งสวยแห้งหนาวเนาะเบน
เมื่อเช้านี้ลุกแต่ดึกและต้มน้ำร้อนอะไรกินนะ
แม่นต้องกินของอุ่นๆมันยังหนังฝิงไฟยังหนังแห้งหนาวลมพัดมาแห้งหนาวว้า
มาไม่อันนี้
ยัง
หมดแล้ว
อันนี้มันอ่อนอยู่
โอ้นี่เนาะลูกชายยายอุ่นนะคะ มาเยี่ยมนะ ก็เพิ่นก็ไปอยู่ที่ขอนแก่นนะคะเนาะก็มีครอบครัวที่นู่นนะก็พอดีมาเยี่ยมยายด้วยนะคะ
อันนี้ก็ได้ เอาแค่นี้ใช่ไหม
เป็นเช้าแล้วลูกสาวก็ไม่เห็นซะนาน
นานๆได้มาเจอกัน
อืม แมนพุ่นน่ะ
ได้ไหม
อันผู้ชายนะลูลาบ่บ่ตอง ลูลาเนาะลูกชายน่ะ
รอก็ยัง
เอ้ยเราคือพ่อคือแม่แหละเนาะ
เราก็ยัง เหมือนมากเหมือนแม่กับพ่อเนี่ย
เออ
ก็ พอดีเมื่อคืนเขากินปลานึ่งกัน
อ๋อ
ก็เหลือมาเมื่อวานนี้ก็กินกันตอนเย็น
อืม
มา
ต้นไม้นะ
กินปลา
เออ
มา ป้าพีนั่งด้วยกันไหม
เอาเลย
กูเห็นเขาแล้วกินข้าวมาแต่
กินข้าวแล้วก็กินข้าวหวานแล้วก็เพราะว่าไม่ได้ท้องเสือละ
ไม่ว่าเอาข้าวหวานบ่นี่นะ
เออชิมแม่ชิมแม่
มามา
กินเลย
แขนเขา
อ๋อ ครูใหม่
จ้า
ครู
อ๋อ
แทนคุณครู
ผูกแขนรับครูใหม่ โอ้ นี่กกอกก็ไม่ธรรมดาเด้อ
ได้สองแล้วนะครู
อืม ได้สองแล้ว
ครูฝนแล้วก็ครูแจ๋ว
ดีใจด้วยนะคะ ก็ภูมิใจกับ
เด็กมาจากไหนนะแม่พี่
ฮะ
เด็กมาจากไหนนะ
เด็กไหน
เอาสถาบันโรงเรียนจากไหน
ไม่เขาก็ไม่จำ
ก็มาจากเด็กบ้านกกตูม
เออ สถาบันกกตูมแรกๆอ่ะ
โรงเรียนบ้านกกตูม
แต่เขาไปจำที่ไหนไม่รู้
ไม่ใช่ คือหมายถึงว่า เด็กจากกกตูมก็เป็นครูกันได้
เป็นได้ โอ้เยอะแล้ว เด็กกกตูมอ่ะ
แม่นหลายคนเลยเนาะ
โอ้ไม่ใช่แต่แค่สองแก้วกับนี่นะ
ครูแจ๋วนะอยู่
ได้เป็นผอก็ได้เป็นแล้ว
ครูน้ำฝนอยู่สว่างแดนดิน
อืม
ครูตั้งโออยู่ไหน
ครูตั้งโอ
ค่อยว่ากัน
ครูตั้งโอกับครูเบน
ตั้งโอจะอยู่หัน
อ่ะ
เอาวันนี้ได้เพื่อที่ได้
มาแน่ได้เนาะเอ้ยแมน
บรรจุต้องมามุกดาหารนี่เขาบอกให้ทำไงเนาะเราจะได้มาอยู่มุกดาหาร
อ่ะก็ต้องมาสิ คุณนะ
กรีดยาง
จบปริญญาตรีมากรีดยางดีกว่า
โอ้ยเอาอย่าพาเว้าอย่าพาเว้า
ถือใบปริญญาบ่เออก็ยังดีกว่าไม่ได้ใบปริญญา เอ้ย ได้ความรู้ไว้แล้วมันดีแล้วล่ะ
เอาที่เธอ
แล้วเราก็ไปสอบ ค่อยๆเป็นค่อย ๆไป
อาชีพเดิมๆคือนอนวะนอนเว้น
เดิมคือนอน
เอาคำๆไปกับเด็กๆนะหลานๆมากินข้าวด้วยกันนะวันนี้
เออ
กกอกก็มีแล้วแต่กกตูมก็มีเยอะ
อืม
โอ้เยอะกกตูมอ่ะ
แมนกกตูมก็เยอะ
ครู
ใช่
แต่ก่อนไม่มีเนาะ
แต่ก่อนโอ้ยแต่ก่อนนะมีจากนู่นหนองสูงอะไรนู่นทางนู้น
เนาะเป็นครูกระหล่ำเนี่ย
หมอก็เหมือนกัน กกอกก็มีทั้งครูแล้วก็มีทั้งพยาบาลเฮ้ย
เออ
พยาบาลก็ลูกสาวหมอตั้งอ่ะสองแล้วนะ
พยาบาล นั่น
อืม
พยาบาลครูเออ
อืม
เจริญขึ้นเนาะ
ว่ากันไป ดีมาก
ก็เขาก็มีความตั้งใจกัน
ใช่ บีเอ็มก็มาจนเรา
นะ
ตัดไปตัดมาหักตุบลง
เฟอร์บีเอ็มเหรอ
แม่ทิ้งมาเรียบร้อย
<laughs>
อืม
กินข้าวเช้าแล้วเนาะวันนี้เนาะ กินข้าวก็เผลอกินข้าวอะไรยาย
อืม กินอันเขาเรียกว่าผัดหมี่บ่
อ๋อผัดเส้น
กินผัดเส้น
กินผัดเส้น
แรงมานี่ก็กินข้าวเส้นไม่อยู่
กินผัดเส้นโอ้
เออ
ถ้าอยู่นอนอยู่ในนี่มันอุ่นดี
อุ่นจัง
อุ่นยายอยู่ข้างนอกหนาว
อืม
หนาวมากอยู่ข้างนอกน่ะมันเย็นลมพัด
อืม
ลมโชยมาโอ้ ยังบ่แห้งสวยแห้งคือหนาว แห้งสวยแห้งหนาว
คืนนี้จะได้นอนแน่
บ่
ไม่ได้โกนอี
มีได้ขั้นเนาะเมื่อคืนเนาะได้นอนแน่เนาะ
เออไม่ได้โกนอีเวนกับบักสง
เออพอดีลูกชายมาเยี่ยมแล้วโอ้
อืม
ได้กำลังใจแล้วลูกชายมา ขึ้นฮอดตั้งนานลูกชาย เพิ่นก็พอดีไปได้ครอบครัวที่ขอนแก่นเนาะแล้วเพิ่นก็ทำงานที่นู่นด้วยก็ถ้าไม่เสาร์อาทิตย์ก็มาไม่ได้นะยายเนาะ
อืม เออ
ก็ไม่ว่าละเนาะเขาก็
ขึ้นว่าในสุดตุนว่ามันได้ไม่นอนแล้วก็อีเวนกับบักสง กับโกนอยู่โซโล
อืม อืม
เสมอก็ ลุงมาเก่าเขาได้เป็นเอ้ย
คันคันมันแตก
ลุงมา อืม
มันแตกแถวตัวน่ะมันหน้าหนาวมันทำให้ แข้งขาเรามันแตกแต่คนก็ยังคันโค่นแล้วก็ลูนลอกไปล่ะ
อืม อืม
<laughs> ลอกเปิกไปล่ะ
มันสะดุกตลอดได้บักคน
มันคันนะยะมันขยับขยับขยับมันคือเหลือไตนี่ละ คือเดี๋ยวให้ไตนี่ละ
เออก็เลยว่าอีเบิ่งนึกอีเบ็ดเพนจะว่าเป็นขั้นเป็นตะกะโดว่ะ
อืม เป็นอะไรตีที่แท้แล้วมันไม่ใช่ไม่ได้เป็นอะไรหรอกเป็นแค่
อืม
มันคันคันคือมันผิวมันแตกมันแห้ง
อืม
ก็ทาวาสลีนทาอะไรอยู่แต่มันเอาไม่อยู่แล้วมันหนาวมาก
บักบัดบอก
แต่ถ้าถึงหน้าร้อนก็จะร้อนนะนี่
อืม บักบัดก็ว่า มันเป็นน้ำรดเจ้าเขาเอา ลูกชื่อเขาเจ้าเขาว่า
ไม่ยาย มันเป็นน้ำมันหนาวนี่ค่อยก็ยังเป็นคันขยับขยับก็เดี๋ยว
อืม อันใด
มันหนาวแห้งเด้มันเอ็ดผิวเฮาแตะ มันก็เลยคัน มันไม่เกี่ยว
อันพัดกันว่า โอ้ยกันตายคืนแล้วล่ะสู
<laughs>
เออก็นุ่งเขา เชื่อโลกเชื่อเฟอแล้ว
เออ ไม่รู้สึกตัวแล้วบ่
ไม่รู้สึกเลย
เออ ว่าไปเฮาโรงพยาบาลก็ตายขึ้นแล้วกันมีหูมือแล้วบ่เขาเฮาลื่นเฮาผู้หรือคือกันแล้วกันมีหูมือแล้วบ่
อืม
เออ
ตายสู้แล้วเรา ใครเราบอกไม่ตายเลยว่ะ
นี่ตายเลยละอยู่น้ำลูกน้ำหลานเหิง เอ้ย ไอ้เหอ